สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวร้ายในสมัยพุทธกาลหรือคนที่ทำความชั่วบาปหนาในสมัยนั้น แต่กลับสามารถที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าได้ในอนาคตเลยนะครับ เคยคิดไหมครับว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นสามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ทั้งๆที่ทำความชั่วบาปหนามามากขนาดนี้มาฟังกันครับว่าจะมีใครบ้างและเพราะเหตุผลอะไรถึงได้เป็น มาเริ่มกันเลยครับ กับท่านแรกก็คือท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมารหรือพญามารที่เรารู้จักกันตอนที่มาขวางพระพุทธเจ้าตอนที่กำลังจะตรัสรู้และพญามารตนนี้ก็ถูกพระโคดมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าของเรานั้นได้พยากรณ์ไว้แล้วว่าท้าวปรนิมมิตวสวัตตีผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตชื่อว่าพระธรรมสามีพุทธเจ้าและเหตุของการที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะว่าในสมัยหนึ่งตอนที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นพระนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้าตอนนั้นพญามารได้เกิดเป็นมหาเสนาบดีชื่อว่าโพธิอมาตย์แห่งพระเจ้ากิงกิสสะมหาราช แล้วมีอยู่วันหนึ่งพระเจ้ากิงกิสสะที่เป็นกษัตริย์อยู่ในขณะนั้นได้ทราบว่าขณะนี้พระกัสสปะพุทธเจ้าได้ออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว แล้วพระเจ้ากิงกิสสะก็มีความปรารถนาว่าอยากจะถวายทานให้แก่พระกัสสปะพุทธเจ้าเป็นคนแรก เหตุก็เพราะว่าเมื่อใดที่มีพระรูปใดรูปหนึ่งได้ออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว แล้วผู้ใดถวายทานแก่พระรูปนั้นเป็นคนแรกจะได้ผลบุญมหาศาลอันหาที่สุดไม่ได้ แล้วตอนนี้ผู้ที่ออกจากนิโรธสมาบัติเป็นถึงพระพุทธเจ้าอีก ผลบุญนั้นจะยิ่งใหญ่มหาศาลแค่ไหน ตอนนี้พระเจ้ากิงกิสสะก็ได้ให้ทหารตีกลองร้องบอกกล่าวกับชาวเมืองว่าห้ามมิให้ชาวเมืองคนไหนถวายทานแก่พระกัสสปะพุทธเจ้าก่อนพระองค์ หากผู้ใดขัดขืนจะต้องได้รับโทษ แล้วพระเจ้ากิงกิสสะก็ได้ให้ทหารกั้นอาณาเขตไว้ตรงที่พระกัสสปะพุทธเจ้าอยู่ ไม่ให้ใครสามารถเข้าไปหาพระกัสสปะพุทธเจ้าได้ ครั้งนั้นโพธิอมาตย์ก็ได้ทราบเหมือนกันว่าพระกัสสปะพุทธเจ้าได้ออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ก็มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะถวายทานแก่พระพุทธเจ้าด้วยเช่นกัน ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้านี้จึงไม่ทำให้โพธิอมาตย์เกรงกลัวต่อโทษที่จะได้รับเลย จึงได้ไปบอกบุตรและภรรยาให้เตรียมเครื่องไทยทานและผ้าผืนหนึ่ง พอรุ่งเช้าโพธิอมาตย์ก็ได้เดินไปยังสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ทหารที่ทำหน้าที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นก็ถามว่าท่านมีธุระอะไรมหาเสนาบดี โพธิอมาตย์ก็คิดในใจว่าเราจะมาถวายทานแก่พระพุทธเจ้า เราก็จะพูดตามความสัตย์จริงจะไม่พูดโกหก พอสิ้นความคิดโพธิอมาตย์ก็ได้พูดไปตามความจริงว่าเราจะมาถวายทานแก่พระพุทธเจ้า พอทหารได้ยินดังนั้นก็จับตัวโพธิอมาตย์ส่งตัวไปให้พระเจ้ากิงกิสสะตัดสินโทษ พอพระเจ้ากิงกิสสะทราบเรื่องแล้วก็เกิดความโมโหอย่างมาก ก็เลยลงโทษโพธิอมาตย์ขั้นสูงสุดคือ ให้นำโพธิอมาตย์ไปตัดศีรษะซะ ตอนนี้พระกัสสปะพุทธเจ้าก็ได้ทราบเรื่องของโพธิอมาตย์แล้วด้วยโพธิญาณ พระองค์จึงเนรมิตกายให้เป็นสองพระองค์ โดยร่างที่เนรมิตมาให้อยู่ที่ที่พระองค์ประทับอยู่ เพื่อให้ทหารได้เห็นว่าพระองค์ยังไม่ได้ไปไหน ส่วนร่างกายจริงของพระองค์ก็ได้เสด็จไปหาโพธิอมาตย์ที่ป่าช้าลานประหาร และได้ใช้ฤทธิ์ให้โพธิอมาตย์เห็นพระองค์เพียงผู้เดียว ทหารที่อยู่ตรงนั้นจะไม่เห็นพระองค์ เมื่อพระองค์ไปถึงก็เข้าไปหาโพธิอมาตย์แล้วก็ได้เทศสั่งสอนว่าให้ละและจงอย่าอาลัยกับชีวิตเลย พอโพธิอมาตย์ได้ฟังเช่นนั้นก็เกิดความปลื้มใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ ก็เลยยกเครื่องไทยทานและผ้าที่ติดตัวมาด้วย ถวายให้แก่พระกัสสปะพุทธเจ้า และอธิษฐานตั้งความปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต เช่นเดียวกับพระกัสสปะพุทธเจ้าด้วยเถิด เมื่อตั้งความปรารถนาเสร็จสิ้นแล้ว พระกัสสปะพุทธเจ้าก็ได้เอามือของพระองค์ลูบไปที่ศีรษะของโพธิอมาตย์แล้วพยากรณ์ว่าโพธิอมาตย์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน แล้วจะมีพระนามว่าพระธรรมสามีพุทธเจ้าแต่ดูก่อนโพธิอมาตย์ท่านนั้นยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ช้านานหนักหนา แล้วท่านจะไปเกิดเป็นพญามารในชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ด้วยผลของบุญนำแต่มีกรรมมาเติมแต่ง เหตุเพราะว่าท่านยังอยู่ในห้วงของกิเลส เพราะยังเป็นปุถุชนเลยมีความคิดเห็นผิด คิดจะแข่งดีแข่งบารมีกับพระโคดมพุทธเจ้า แต่ท้ายสุดก็เกิดสำนึกได้ และได้เอ่ยความปรารถนาพุทธภูมิอีกครั้งหนึ่ง ก็คือตอนที่พญามารโดนพระอุปคุตปราบแหละครับ แล้วก็ได้สำนึกผิดก็เอ่ยความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้น แล้วสุดท้ายโพธิอมาตย์ก็โดนประหารด้วยการตัดศีรษะไปนะครับพอศีรษะตกลงพื้นก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะว่าแผ่นดินน่าจะรับรู้ถึงคำพยากรณ์แล้วว่าจะมีพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งพระองค์จะได้อุบัติขึ้นมาในภายภาคหน้า นี่แหละครับเหตุผลของการที่พญามารทำไมถึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าแต่ผมว่าเมื่อถึงคราวของที่พญามารจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วหนทางของพญามารในการตรัสรู้นั้นต้องลำบากอย่างแน่นอนเพราะว่ามีตัวอย่างให้เห็นอย่างเช่นพระโคดมพุทธเจ้าสมัยตอนที่ท่านเกิดเป็นพราหมณ์ที่ชื่อว่าโชติปาละแล้วในตอนนั้นพระกัสสปะพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วโชติปาละได้มีโอกาสไปฟังธรรมจากพระกัสสปะพุทธเจ้า แต่ตัวเองนั้นไม่เข้าใจธรรมที่พระกัสสปะพุทธเจ้าได้แสดงก็เลยไปดูหมิ่นธรรมของพระพุทธเจ้าว่าธรรมนั้นฟังยากสอนไปใครเขาจะเข้าใจเหตุการณ์นั้นพระกัสสปะได้พยากรณ์ว่า โชติปาละผู้นี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตชื่อว่าพระโคดมพุทธเจ้าแต่ด้วยบาปกรรมที่ดูหมิ่นธรรมของเรานี้จะให้ในตอนที่จะตรัสรู้จะพบแต่หนทางที่ผิดและจะใช้เวลานานในการตรัสรู้นานถึง6ปี เห็นไหมครับว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นใช้เวลานานในการตรัสรู้กว่าพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆนะครับพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆใช้เวลาไม่นานครับอย่างเช่นพระกักกุสันทพุทธเจ้าใช้เวลาแค่8เดือนพระโกนาคมพุทธเจ้าใช้เวลาแค่6เดือนพระกัสสปะพุทธเจ้าใช้เวลาแค่7วันส่วนพระโคดมพระพุทธเจ้าของเราใช้เวลาถึง6ปีในการตรัสรู้เลยนะครับ หนทางที่ผิดมายาวนานเลยของพระโคดมก็คือการบำเพ็ญทุกขกิริยาคือการอดข้าวอดน้ำทรมานร่างกายตนเองอันนี้คือหนทางที่ผิดนะครับพระพุทธเจ้าองค์อื่นไม่ได้ทำกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือกรรมของการไปดูหมิ่นเฉยๆนะครับแล้วเทียบกับพญามารพญามารนี่ยกมาทั้งกองทัพเลยนะครับทั้งดลบันดาลฤทธิ์ใส่พระพุทธเจ้าต่างๆนานาหวังที่จะทำร้ายเลยก็ลองคิดดูว่ากรรมนี้จะทำให้พญามารนั้นพบหนทางที่แสนยากเข็ญขนาดไหน ส่วนอีกคนนึงที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ก็คือเทวทัตนะครับแต่เทวทัตนี้จะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับแต่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือเป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ด้วยตนเองแต่จะไม่เผยแพร่ศาสนาไม่มีศาสนาเป็นของตนเองเทวทัตเริ่มจองเวรพระพุทธเจ้าตั้งแต่ตอนที่เกิดเป็นช่างขายทองกับพระพุทธเจ้านะครับแต่เทวทัตเป็นพ่อค้าที่ไม่สุจริตต่างจากพระพุทธเจ้าตอนนั้นเป็นช่างทองที่สุจริตรับซื้อทองตามความเป็นจริงคนที่เอาทองมาขายก็เอาไปขายกับพระพุทธเจ้าของเราในตอนนั้นทั้งหมด ทำให้เทวทัตโกรธแล้วก็หยิบทรายมาหนึ่งกำมือแล้วก็บอกว่าจะขอจองเวรกับพระพุทธเจ้าทุกชาติเท่ากับเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนี้นี่แหละครับเลยเป็นเหตุที่ว่าถ้าชาติไหนเทวทัตเกิดมาพร้อมกับพระพุทธเจ้าชาตินั้นก็จะเป็นศัตรูกันแต่ถ้าชาติไหนไม่ได้เกิดมาพร้อมกันเทวทัตก็จะเป็นคนที่บำเพ็ญบุญบารมีอย่างหนักเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมเทวทัตถึงมีบุญบารมีพอที่จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ เรื่องราวในวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ